ผมมีหน้าที่มาส่งแม่เฒ่า รับแม่เฒ่าแล้วก็ส่งแม่เฒ่ากลับบ้าน วันนี้ใส่เสื้อดำไปงานศพใครกันเหรอครับ ไว้อะไรและไว้ทุกข์เหมือนกับว่าประหนึ่งไปงานศพใครอะ อ๋อ ในสมัยหนึ่งเนี่ย มีพระองค์หนึ่งเห็นเปรต รูปร่างสูงใหญ่ ยืนแบกลูกอัณฑะ พระเนี่ยไปเห็นเปรตรูปร่างสูงใหญ่ยืนแบกลูกอัณฑะอันใหญ่โต แล้วร้องโหยหวนอย่างทุกข์ทรมาน พระองค์นั้นก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่า ไอ้เปรตตัวเนี้ย ทำกรรมใดไว้ จึงมีเหตุให้ต้องมาเกิดเป็นเปรตและยืนแบกลูกอัณฑะอันใหญ่โตอย่างทุกข์ทรมานเช่นนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยตอบว่าสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษา และ เมื่อดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาแล้วได้ตัดสินคดีไม่เป็นธรรม ไม่เที่ยงธรรมช่อฉน ทำให้ เกิดความแตกแยกในบ้านเมืองจึงต้องมารับกรรมเช่นนี้ก็เลยเกิดมาเป็นเปรตยืนแบกลูกอัณฑะอันใหญ่โตอย่างทรมาน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยพุทธกาล จงสังวรไว้เถิด ว่า ท่านตุลาการทั้งหลาย ท่านตายไปท่านจะเกิดเป็นเปรตไปยืนแบกลูกอัณฑะตัวเองอันใหญ่โตนะครับ วันนี้ กบฏสุเทพ ได้พากาดจำนวน 2,000 นาย เดินไปขอทานแถวสีลมอีกแล้วไปชวนคนมาร่วมวันที่ 29 และขอทานไปด้วย จนเป็นเหมือนกับว่ากองโจรก็ไม่ปาน กองโจรได้เดินไปข่มขู่ประชาชน ไปช่วยผมนะครับ29ไปช่วยผมนะครับ29ไปช่วยผมนะครับมันแสนทุเรศเวทนาที่สุดเลยกบฏสุเทพ แต่ละคืนแต่ละคืนเนี่ย กล่าวหาท่านนายกยิ่งลักษณ์ของพวกเรา ว่าเป็นนางดอกไม้บ้าง นางสุวรรณมาลาบ้าง กล่าวหา ต่างๆนานานายกเป็นผู้หญิงเพศแม่กับมันนะ และนายกมาโดยถูกต้องชอบธรรมผมก็ไม่เคยเห็นนายก คำว่าดอกไม้ของมันมันจะใช้คำอื่นด้วยซ้ำสุวรรณมาลา ให้เด็กมาเที่ยวเขียนหนังสือมาอ่าน ทำนองว่าสอนเด็กให้หยาบคายแต่เด็กสุวรรณมาลา แปลความว่าอะไร ตรงๆก็ได้แปลว่าดอกทองนั่นแหละ มึงกำลังจะกล่าวหานายกกูว่าดอกทองใช่เปล่า ผมก็เลยจะบอกว่าเมียมึงเมียเจ้า ศรีสกุลเนี่ยมีผัว3 คนมึงคนที่3นะ คนแรกผัวชื่อกฤษ คนที่สองพรเทพเตชะไพบูลย์ ไอ้ขิงมึงลูกพรเทพรู้เปล่า ผัว พ่อผัวศรีสกุลแม่มึงอ่ะ ผัวพ่อมึงชื่อพรเทพ และสุเทพไปแย่งมามึงรู้เปล่า ไปแย่งมาสมัยที่ศรีสกุลลงผู้แทน โคราช เป็นผู้แทนคนใหม่ ในสมัยนั้นปี32ยังพูดไม่เป็นก็ให้สุเทพเป็นพี่เลี้ยงไอ้นี่เป็นพ่อไม้ ไปทำอีท่าไหนไม่รู้ได้ลูก4 คน3 คน เมียตายเลยอ่ะไปทำจนเมียตายเอายี่ว่า ก็เลยกำลังพ่อไม้ไอ้พรเทพก็ เอา เมียไปฝาก กับไอ้สุเทพ ฝากไปฝากมาไอ้นี่แย่งเมียเพื่อนเลย คนอย่างนี้หรือมีคุณธรรมผิดศีลธรรมมึงเป็นม็อบคนดีได้ไงมึงน่ะม็อบอัปรีไอ้บ้า มันเป็นม็อบอัปรีเลย ผมบอกคนชั่วนะชั่วได้คนเราไม่มีใครดี 100% หรอกมันต้องมีชั่วนิดชั่วหน่อยชั่วมากชั่วน้อยแต่ที่ชั่วที่สุดคือการเอาเมียเพื่อนสนิทมาเป็นเมียตัวเองอันนี้โคตรชั่ว ม็อบทุกวันนี้ ผมบอกว่าไม่ใช่ม็อบกปปสหาอะไรหรอกเป็นม็อบประชาธิปัตย์เต็มๆเลย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกมากันแน่กันแหนจีปากเล็กแปกปากน้อยกันแน่กันแหนทุกวันทุกวีทุกวันขอให้ได้ติได้ติงได้ว่าคนโน้นว่าคนนี้ชีวิตได้ว่าคนโน้นไว้ก็ได้ ตัวเองเนี่ย ผมว่าอย่าเป็นนายเลยมึงน่าจะเป็นนางอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ควรจะเป็นนาง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วนสยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ทำตัวเป็น คล้ายๆว่าอดทนทุกสิ่งทุกอย่าง แบกรับมีความเชี่ยวชาญกล้าหาญยิ่งกว่าชายสามศอกด้วยซ้ำ โดนด่าโดนดุโดนว่าโดนกันแน่กันแหนถูกโจมตีใส่ร้ายป้ายสีทุกวี่ทุกวันทุกค่ำทุกคืนก็ยังฝืนทนแบบชายชาติทหาร เพราะฉะนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรควรเป็นนายยิ่งลักษณ์หรือพลเอกยิ่งลักษณ์ชินวัตร อภิสิทธิ์เป็นนางนสยิ่งลักษณ์ เป็นนสอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นางอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มากกว่าไอ้นี่ทำตัวเมื่อผู้หญิงแบบไม่มีค่า ว่าเพื่อทวนว่า นักข่าวอย่าไปใส่ใจมันเลยนะไอ้นางยิ่งลักษณ์ไอ้นางอภิสิทธิ์เนี่ย ควรให้กำลังใจกับพลเอกยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น สุเทพไม่ต้องไปกล่าวหาคนอื่นว่านางดอกไม้อะไรไม่ต้อง ดูของตัวเองก่อนดูของตัวเองก่อน ดร.ประแสงตั้งรัฐมนตรีแก้วสรร อธิโพธิ เป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรดูปศุสัตว์ เพราะว่านี่เนี่ยต้องถ่ายทอดพันธุกรรมและตัดทอนพันธุกรรมใช่ ดูไกลๆหน้ามันม้า หน้าม้าไอ้นี่ปากหมาก็หน้าม้าปากหมาหางเหี้ย เพราะฉะนั้นต้องถ่ายทอดพันธุกรรมไอ้ตอนนี้เนี่ย มันคนอะไรมันน่าเกลียดผมเห็นคนน่าเกลียดถ้าเทพเทียนชัยสมัยก่อนยังอยู่นะก็จะอยู่แบบเทพเทียนชัยแหละนะ นิดเดียว ผมนี่นะต้องวิงวอน ฝากไปยังช่องสาม คุณประวิตรมาลีนนท์คุณประสานมาลีนนท์หรือผู้บริหารช่อง5และช่อง7กลุ่มดารากลุ่มผู้จัด ตลอดถึง นักร้อง ที่อยู่ในสังกัดช่องของคุณ เวลานี้เป็นปรปักษ์และออกมาขับไล่นายกรัฐมนตรี ดารานักร้อง ผู้จัดละครทั้งหลาย คุณกำลังสร้างความแตกแยกให้บ้านเมืองคุณไม่ทำหน้าที่เป็นดารา ที่หากินอยู่กับประชาชน เพราะฉะนั้นฝากช่องสามดูแลกลุ่มผู้จัดเหล่านี้ด้วย หนึ่ง ไก่วรายุทธมิลินทจินดาอีไก่ เป็นผู้จัดละครค่ายใหญ่ ในช่องสาม ขนดาราไปขึ้นเวทีไอ้นี่ไอ้ท็อปไอ้ป่าท็อปอะไรตรงนั้นเนี่ย ผู้จัดอีกคนหนึ่งคือก้อยธาริดาธาริกาธิดาทิตแม่ก้อยเขาเรียกแม่ก้อยแม่ก้อย เอาดาราไปขึ้นเวทีกปปส.อันนี้ก็ค่ายใหญ่เหมือนกัน พงษ์พัฒน์ธัญญาวชิระบรรจง ไอ้นี่ในรูปเด่นดอกประดูนะครับเด่นดอกประดู อีกคนหนึ่งฉัตรชัยสินใจเพ่งพาณิชย์ก็เป็นผู้จัดละครรายใหญ่ของช่องสาม แม่จิ๋ม มายุรฉัตร ประสิทธิเวช ก็เป็นดาราเป็นผู้จัดค่ายใหญ่ของช่องสามอันนี้แหม่มจินตลานะครับที่โดนกล่าวหาว่าโดนกาดพาไปข่มขืนนะครับ อีกคนหนึ่ง จอนนี่จริยาแอมโฟเน่อันนี้ก็ผู้จัดรายใหญ่ของช่องสามเหมือนกัน ต้อมารุดบนหน้าเอกเทยพวกนี้อันนี้เป็นผู้กำกับ ค่ายเอ็กเซกค่ายเอ็กเซกของบอยสกลเกียรติ ก็ได้ส่งพวกดาราในค่ายหลายคนตลกก็มี 3-4 คนนะแต่ไปขึ้นเวทีอยู่ในค่ายนี้มียอดนครนายกกล้วยเชิญยิ้มเอเชิญยิ้มและก็ไอหัวโล้นไอหยองลูกหยีนะครับ เดือนเต็มสาลิตุลนะครับอันนี้คือในกลุ่มผู้จัด แล้วยังมีกลุ่มนักร้อง มีโจจิรายุวัฒนาสินเจเจตลินปิ่นเกตมณีหงาคาราวานออฟปองศักดิ์มาลีหวนหน้า ออฟพงษ์พัฒน์ชัยนาดอวงชาชาวงแจมบอยพีซเมเกอร์อันนี้ผัวเจี๊ยบพิจิตราไอ้บอยพีซเมเกอร์พวกนี้คือกลุ่มนักร้องที่ต่อต้านรัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตย พิธีกรดาราพิธีกรตุ๊กดวงตาตุงคมณี ตุ๊กยานีจงวิสุทธิ์ไอ้นี่ผัวเป็นฝรั่งเลิกไปแล้ว ขี้โกงด้วย มายุราธนบุตร สองคู่นี้ ท็อปดาลีนุชดารณีนุช โพพิติและเหมียวปวรรณรัตน์ นาคสุริยะคู่นี้ล้อเลียนแสดงความสะใจ ที่ป๊อปคอร์นยิงลุงอาแกตายบาดเจ็บสาหัสเป็นอัมพาตกันนี่คู่นี้พี่น้องว่างๆก็ไปให้ไปเชียร์ไปเยี่ยมกันหน่อยก็ได้นะ ดาราแตงโมโตโน่ตักบงกฎแหม่มจินตราไปมารัชตะ ตุ๊กพานุเดชโบวี่ริสาเฮงนันเกรียงไกลหัวนันเป็นต้นจักริดอมรัตน์พวกนี้เป็นต้น แล้วยังมีกลุ่มนางแบบ โย ยศวดีเออัญชลีหัสดิวิจิตร พิมพ์สัญญา ลูกเกตเมธานีกิ่งพยม โอมอาภาสิรินิติพลเก๋ชลดา พวกนี้เป็นกลุ่มนางแบบ เพราะฉะนั้นผมฝากบอกผู้บริหารช่องสาม คุณประวิตรมาลีนนท์คุณประสานมาลีนนท์ดาราในกลุ่มผู้จัดเหล่านี้เป็น ดาราในสังกัดช่องสามเกือบทั้งนั้น ท่านปล่อยให้ดาราเหล่านี้ ออกมาขับไล่นายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้หญิงที่มาจากการเลือกตั้งมาโดยชอบตามรัฐธรรมนูญทุกประการแต่คุณปล่อยให้ดารา ที่สังกัดของคุณ ออกมาเป่านกหวีดไล่นายกรัฐมนตรีเชื่อกบฏสุเทพไม่อยู่ในที่ตั้งของความเป็นดาราที่หากินกับประชาชน อย่าลืมว่าละครช่องสาม ประชาชนเขานิยมชมชอบมาก ถ้าวันหนึ่งวันใดประชาชนเขาแอนตี้ขึ้นมาไม่ดูช่องสาม ไม่สนับสนุนดาราเหล่านี้ ดาราเหล่านี้ไปโชว์คอนเสิร์ตที่ไหนคนแสดงไม่ให้แสดงขึ้นมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมียวปวรรณรัตน์ จัดรายการสนามเป้า ไอ้ท็อปดลีนุชจัดรายการข่าวเรื่องดาราคันปากชางช่องเจ็ดถ้าวันหนึ่งวันใดพวกเราคนแสดงไปเยี่ยมขึ้นมา ไปต่อต้านขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบ ผมถึงบอกว่าทางที่ดีผู้บริหารช่อง ฉากช่องสามก็ดีช่องห้าก็ดีช่องเจ็ดน้อยมากช่องเจ็ดจะมีน้อย ให้สังวรไว้เถอะว่า ดาราต้องเป็นศิลปินของประชาชนไม่เข้าขาอ้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ฝักฝ่ายใดแต่นี่ดาราเหล่านี้ทำตัวเกินความเป็นดาราแล้วท่านถ้าไม่มีที่ยืนไม่มีที่แสดงเมื่อประชาชนจะแบ่งฝากแบ่งฝ่ายให้คุณแล้วคุณจะเดือดร้อนแล้วอย่ามาร้องโอดโอยวันนี้พบกันแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ